สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีมาก แต่อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งองศาเท่านั้นนะคะ แต่มีแดดทุกคน เมื่อเช้านี้ติดลบหนึ่งองศา ก็เลยยังไม่กล้ามาเปิดกลาดให้กับผักนะคะ กลัวแบบผักช็อก อันนี้เห็นมีแดดนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่หนึ่งองศาเนาะ แต่ยืนตากแดดอยู่อย่างเงี้ย ก็ดำก็เกรียมได้นะคะทุกคน ร้อนอยู่แสบ ผักนะคะ ผู้บ่าวยืนมอง <laughs> โอ้ย อีนี่มันทำอะไร ฉันเอากล้องส่องหน้ามัน แล้วก็วนซ้ายวนขวา อยู่หน้าบ้าน เขาไม่เคยเห็นเนาะ เขามา อ่า ซ่อมน้ำนะคะ อากาศดีมาก ทุกคนเห็นแดดไหม คนเห็นแดดไหม อากาศดีมากเลยทุกคน อากาศดี อากาศดี วันนี้ชุลมุนมากเลยนะ วันพุธ รถติดกันระนาวเลย เพราะว่าผู้ปกครองอ่ะ เขาจะมาจอดรถที่หน้า อ่า ไปรษณีย์ไง แล้วโรงเรียนอ่ะ อยู่ติดกับถนน ไอไฮเวย์ทุกคน มันจอดไม่ได้ ก็ต้องเข้ามาจอดในฝั่งนี้ เพื่อส่งลูกหลานเขาเข้าโรงเรียน เดินไปโรงเรียน ก็เดินผ่านไปรษณีย์ไปก็ถึงโรงเรียนเขาแล้วค่ะ แต่ว่าในโรงเรียนนะมันมีสถานที่จอดอยู่ แต่ว่าไม่ได้ลานใหญ่เหมือนอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งลานใหญ่มาก แต่เนี่ยแบบลานกระติดเดียว เขาก็เลยต้องมาจอดฝั่งนี้ ก็เลยเช้าเช้า อ่า สองโมง หนึ่งโมง สองโมง จะรถติดกันเยอะ แล้วก็จะเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสาม รถก็จะติดยาวมาถึงหน้าบ้านเราเลย บางทีเขาก็จะมากลับรถที่นี่ บางทีเขาก็จะมาจอดรถไว้ที่หน้าบ้านเนาะ ก็เข้าใจเขานั่นแหละทุกคน เพราะว่าสถานที่จอดรถของโรงเรียนมันไม่ได้เอื้ออำนวยเนาะ มันที่จอดรถมันเล็กนะคะ เขาก็ต้องมาจอดที่นี่ แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ มีของ เอ่อ อะไรนะ รับเลี้ยงเด็กด้วยนะ เออ เขาก็จะมาจอดตรงนี้เหมือนกัน จะมีโรงเรียนตรงนั้นอะที่รับเลี้ยงเด็กที่เขาเรียกว่า Preschool นะ มันจะอยู่ตรงนั้นอะ สถานที่รับเลี้ยงเด็กอะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ จนถึง Preschool อ๋อเขามากวาดถนน จะได้ยินเสียงรถกวาดถนนนะคะ รถกวาดถนน ก็จะเป็นแปรงแข็งๆนะคะทุกคนขัดถนน ค่ะ ขัดให้มันสะอาด เพราะว่าช่วงที่ว่าหิมะมันตกฝนมันตกเนาะ น้ำมันจะไหลลงมาแล้วมันจะมีดิน ขี้กรวดมาด้วย เขาก็ต้องมา ปัดมากวาดนะคะ มาละ มามาละ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย